การฝีมือดีของเวทีมวย
สวัสดีแฟนมวยทุกคนครับ
ครับ
พาทุกท่านย้อนเวลากลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ
ใช่
ศึกเพชรเจ้าพระยาที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
เพชรยังตั้งรับจับทางที่โอ้โหนี่ครับพอถีบซ้ายนี่เจอซ้ายขึ้นเลยครับ
เสี่ยยูริสวิตโกยินยง เป็นโปรโมเตอร์วันนั้นนะครับ นักชกมุมแดงวันฉลองศิษย์ซ้อน้องครับ
รออยู่แล้วครับ
เจอกับทางด้านน้ำเพชรสอทานทิพย์มุมน้ำเงินนะครับ
พยายามต่อยหมัดหนึ่งสอง
ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์
ซ้ายถีบซ้ายไม่ได้ฉลอง
ยกนี้ยกที่สองนะครับ
รออยู่แล้วเกี่ยว
ยกนี้ยกที่สองมีเดิมพัน ติดปลายนวม สี่แสนบาทนะครับสำหรับมวยคู่นี้
ต่อยไว้ไม่ยอมให้น้ำเพชรนั้นออกอาวุธได้
วันฉลองจากหนองกรุงศรีกาฬสินธุ์ครับ
วางซ้าย น้ำเพชรนั้นตั้งรับจับ
ส่วนน้ำเพชรนี่จากสีคิ้วนครราชสีมา
นี่ครับต่อยลำตัวแล้วเด้งเข่า
ก็ถือว่าเก๋าเกมกระดูกแข็งโป๊กด้วยกันทั้งคู่ครับคู่นี้
เชื่อถือค่ายของทั้งคู่นั้นแฟนมวยเชื่อถือขึ้นมาถึงได้เสีย
ดูครับ ไฮไลท์เมื่อประมาณสิบเอ็ดปีที่ผ่านมาครับแฟนมวยเอามาให้ชมกันอีกหนึ่งรอบครับ
จะต่อยนั้นเร้าใจแฟนมวย ขยับเข้าหา
วันฉลอง
พยายามต่อยหมัดหนึ่ง
ศิษย์ซอน้องลูกศิษย์ของเสี่ยชนุทองผสมครับ
ยังเฉยๆมีทีซ้ายออกมา
ชกทีไรต้องมีเดิมพันติดปลายนวม ส่วนน้ำเพชรครับ
ใกล้เคียงกันเลย
แม่กระดูกขัดมันครับนักชกคนนี้ ปะทะพวกวันเฮงมีนะโยธินพวกจอมโหดเอ้าโอ้โหโดนหมัดครับ
คล้ายกันครับโอ้ ย โอ้
โอ้เป๋เลยครับวันฉลอง
อ่า
แม่ยกนี้ยกสองโดนซะแล้วครับดูครับโอ้โหยังเมาอยู่เลยครับ
ขวาเน้นๆเลยครับ พยายามเบียดเข้าไปใกล้ๆโอ้โห
โอ้มาเป็นพายุเลยครับหมัดของน้ำเพชร
เก็บวันฉลองให้ได้ครับ
แม่อย่างที่บอกครับ ไม่ธรรมดาครับ
โดนเข้าไปนี่
น้ำเพชรคนนี้
แต่ซ้อมไม่เต็มที่นี่หัวทิ่มไปแล้ว
อัดกับวันเฮงชนะวันเฮงมาแล้วนะครับ
ดูน้ำเพชรพยายาม
อัดกับจอมโหดอีมิเนนแอร์มาแล้วครับพวกรัตนเดชเกียรติกำพล
ไหลด้วยหมัด พยายามเบียดใกล้ๆมีศอกสลับ
ปะทะมาหมดครับวันนี้มาเจอกับวันฉลองที่ก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันนะครับ
นี่ครับพยายามจะ เก็บ วันฉลองให้ได้ครับ เริ่มฟื้นแล้วครับวันฉลอง
ปลายยกสองเริ่มจะฟื้นแล้วครับ
เบียดก็มาวางซ้าย
โอ้โดนหมัดเมาครับวันฉลอง
ต้องยอมรับในน้ำอดน้ำทนแล้วก็หัวจิตหัวใจของวันฉลองจริง
นี่ครับ พยายามจะค้ำแล้วเตะซ้ายคืนครับ
พยายามเจาะล่าง
แต่ว่าดูครับปลายยก
อาการยังไม่ดีครับ
น้ำเพชรรู้ว่าเอาไม่ลงนี่เริ่มจะมาผ่อนเกมครับ
สัมปชัญญะยังกลับมาไม่เต็มร้อยครับอืมแต่ยังสู้ด้วยหัวใจครับวันฉลอง
ยกนี้ยกสองก็โดนซะแล้วครับวันฉลอง
ซ้าย สวน
ช่วงปลายยกขยับเดินเอาคืนบ้างครับเตะซ้ายครับซ้ายอีกทีนึงติดบังครับ
นี่ครับเริ่มฟื้นแล้วครับ โยกคู่
ดูชงมวยของน้ำเพชรครับ
เพชรเบียดเข้าไปอีกโอ้
นิ่งเหลือเกินครับเอาแล้วครับโดนอีกแล้วครับ
ท้ายทอยเลยครับ
โอ้โหวันฉลองนี่ถึงกับ
เจาะล่างด้วย วันฉลองพยายาม
หัวซุกหัวซุนเลยครับโดนหมัดของน้ำเพชรชุดใหญ่ๆเข้าไป
ขวาสลับ สองดูครับ
ดูครับกะ
เสยอัปคัต
เช็คบินเลยครับทางด้านน้ำเพชรสอทานทิพย์
แม้แต่วันฉลองนั้นก็ไม่หนีครับ หนีเป็นอัพเพียครับ
กดแขนเอาไว้ครับแล้วก็เด้งตีครับดอกนี้ของวันฉลอง
น้ำเพชรนั้นได้ใจ
หมดยกที่สอง
ชูไม้ชูมือ
อ่ายังไม่หมดครับ
บอกว่าตัวเองนั้นยังมีสติอยู่
มาเริ่มจะมั่นอกมั่นใจครับ ทางด้านวันฉลอง
เจอเข้าไปชุดใหญ่เลยครับ
หมดยกที่สองครับ
ที่สปอร์ตหรือว่าวันฉลอง
หมดยกแรก
น้องครับ
นะครับขึ้นมาเนี่ยวันฉลองต่อสิบเก้าแต่พอหมดยกที่สองเนี่ย
สองแฟนมวยนั้นยังไม่เชื่อครับ
น้ำเพชรหนุ่มน้ำเงินกลับมาเป็นต่อสามสองครับ
รู้ว่ายกนี้นั้นน้ำเพชรได้เยอะนะครับ
เพราะว่าได้ลูกต่อยเมาครับแต่ว่าราคาก็ยังไม่ห่างนะครับ
ขาสามเป็นรองครับห้า ฝ่ายน้ำเงินเป็น
ยกที่สามครับ
วันฉลองเริ่มขยับบ้าง
ลุ้นกันต่อนะครับเป็นเกมที่วันฉลองต้องเปิดเกมชนแล้วครับ
ที่จะอยู่ห่างแล้วครับอืม เบียดเข้ามาใกล้ๆวงในตีรู้ว่าน้ำเพชรนั้นไม่ชอบเข่าครับอืม
เดินปั้มในเสียบเข่าดูครับ อาวุธหนักแรงอาวุธ ถนัดของเขาก็คือแข้งซ้ายครับ
ตัดล่าง เอาละครับ
ซ้ายอันธพาลนะครับวันฉลองศิษย์ซ้อน้อง
แน่นอนครับอย่างนี้ รอด
นี่ครับต่อยหมัดแล้วหวดแข้งซ้ายตามครับ
จากการโดนนับมาอาวุธดีครับวันฉลอง
ส่วนน้ำเพชรนิ่งเหลือเกินครับไม่มีตกใจครับโอ้โห
เบียดไปเกี่ยวแล้วตีด้วยหมัดแล้วนี่ครับวางซ้ายโอ้โหครับ
มีแข้งซ้ายมีหมัดซ้ายน้ำเพชรมีแข้งขวาโต้
รวมกันแล้วหมัดซ้ายกับหมัดขวาโอ้โหต่อยลำตัวน้ำเพชร ตั้งรับจับทางอย่างนี้ไม่ดีครับ
แข้งซ้ายของวันฉลองครับอ่ะขวาคืนครับ
วันฉลองเบียดเข้าหา
ก็ถือว่าอาวุธทันกันแล้วครับเพราะว่าเก๋าด้วยกันทั้งคู่ครับ
แล้วตั้งแขนไว้ดูครับเข่าในนั้นดูที่ปลายแดงแน่นอนครับ
กรรมการวรศักดิ์ภักดีคำผู้ชี้ขาดบนเวที
ขยับปั๊มหน้าเบียดเข้าไปอีกเกี่ยวแล้วคืนด้วยหมัดแล้ววางแข้งซ้าย
เตะขวาครับน้ำเพชรซ้ายคืนครับวันฉลอง
โยกเข้าไปเกี่ยวแล้วนี่ครับ
จิ้มลำตัวแล้วก็เสียบเข่าซ้ายครับ
ลูกเก่งของวันฉลองเลยครับ โอ้โหโดนเข้าไปนี่เอาละครับ
ถือว่าเร่งขึ้นมาได้ดีเลยครับทางด้านวันฉลองยกนี้
ที่ จะได้นับในยกที่แล้วนี่โดนยกนี้เข้าไปนี่ออกอาการไม่ดีครับน้ำเพชรดูว่าวันฉลองขย่มเลยค่รับ
ยกที สามนะครับ
ตั้งรับจับทางเยอะไปไม่ดีครับ
เด้งตีครับวันฉลองไล่แขน
เอาละครับอยู่ที่การฟิตซ้อมนะครับการบำรุงดูครับ
ไล่แขนหาจังหวะตีครับ แม่โดนกันเอาไว้ตีไม่ถนัด
วันฉลองเบียดแล้วตี
กรรมการแย่วมาครับ
อาศัยลูกขยัน
ไม่มีทางเลือกอื่นเลยครับวันฉลองเพราะว่าแม่ยกสองนี่ถือว่า
ว่า
รับอาวุธไปเยอะครับ
เหนือกว่า แข็งแกร่งกว่าครับ
กอดเอาไว้ครับพยายามคุมเกมครับทางด้านน้ำเพชร
ตี พยายามเบียดเข้าไปใกล้ๆเบียด
น้ำเพชรสอธนิพโดนแข้งซ้ายของวันฉลองครับ
คืนครับโดน
อ่ะขวาคืนครับน้ำเพชรซ้ายคืนโอ้โหดูครับแลกกัน
เสียเหลี่ยมเสียการยก ที่ผ่านมายกนี้เอาคืน
ทันกันจริงๆครับอาวุธมวยของทั้งคู่
เบียดเข้าไป พยายามต่อยหมัดซ้ายด้วยลูกขวา
ดูครับน้ำเพชรนี่ ตั้งรับแบบว่ามีโต้ตลอดนะครับไม่ใช่ว่ารับอย่างเดียวครับ
วางซ้าย
แข้งซ้ายของวันฉลอง
น้ำเพชรพยายามจะโต้ด้วย
เสียบเข่าคืนครับน้ำเพชร
ขวาแต่ยังไม่ได้น้ำได้เนื้อครับ
โอ้โหดูครับทีมงานของวันฉลองบอกให้เร่งให้เกมให้เร็วกว่านี้ครับ
ก็ส่ง ครับ
เพราะว่าสถานการณ์เป็นรองครับตอนนี้
เป็นภรรยาของน้ำเพชรนะครับเมื่อกี้
ช่วงปลายยกที่สามแล้วครับ
พาลูกมาเชียร์
ขยับเดินเข้าหาวันฉลองครับ
น้ำเพชร
ง้างครับง้างรอหวดแข้งซ้ายครับซ้ายยาวๆพยายามจะต่อยหมัดสกัดครับเสียบเข่าครับน้ำเพชร
จับทางพยายามจะโต้ด้วยแข้งขวาแต่ดูครับแข้งซ้ายของวันฉลองวางแข้งเนียนตากว่าโอ้โหแทงด้วยเข่าขวาดอกนี้เนื้อเนื้อเน้นๆเลยครับดูได้เปรียบเลยครับ
กดลงมาครับตีไม่ได้
กดลงมา ไม่ช็อตไม่แผ่วนี่ดูดีกว่าครับน้ำเพชรสอทานทิพย์
ช่วง ปลายยกสามวันฉลองยังเดินครับ
เปลี่ยนการ
แต่ว่าอาวุธมวยตอนนี้ก็ยังถือว่ายังไม่ชัดเจนยังไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่นะฮะ
เป็นขวาออกแล้วเตะขวา
ดูครับน้ำเพชรก็มีโต้มีเถียงตลอดนะครับอ่ะแข้งซ้ายของวันฉลองครับ
ฉลองเบียดเข้ามามีหมัดสลับวางซ้าย น้ำเพชร
เสียบเข่าครับน้ำเพชร
ขวา แม่แต่โอ้โห
เอาละครับชุดปลายยกสามจะมีไหมครับวันฉลองขวาของน้ำเพชรครับ
ฉลอง เป็นเหลี่ยมได้
วันฉลองหวดแข้งซ้ายโอ้โหครึ่งแข้งครึ่งเข่าครับแล้วก็เหลี่ยมนี้ครับ
เหลี่ยม
เอาละครับโอ้ได้เหลี่ยมช่วง
เพียงแค่ดีครับหมดยกครับ
หมดยกสามพอดีครับ
ราคานั้น
หมดสามยก
ภรรยา
น้ำเพชรต่อสามสองนะครับก็ราคายังไม่ห่างครับ
ทางด้าน
ตามต่อยกที่สี่
ยกที่สามนั้นราคาน้ำเพชรน้ำเงินครับต่อวันฉลอง
ก็ยังเป็นวันฉลองนะครับที่เปิดเกมชนเหมือนเดิมครับ
เรียกกับต่อวันฉลองศิษย์ซ้อน้องครับในอัตราราคา
เร่งตีครับวันฉลองเอาแล้วครับหักเอาน้ำเพชรล้มลงไปอีกแล้วครับ
ต่อสองช่วงตัว มายกที่สี่ครับ
เร่งเกม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับยกนี้ของวันฉลอง ไม่รอช้าแล้วครับ
เบียดเข้าไปอีก
ขวางแล้วเสียบ
โอ้โหนี่ครับสลับ
ต่อยหมัดครับน้ำเพชร
โยกเข้าไปแทงขวา
เสียบเข่าครับ
วันฉลองแก้สถานการณ์ได้หรือเปล่า
ดูครับน้ำเพชรนี่โต้ทุกดอกจริงๆครับ
พยายามจะบิดเข่ากดลงมาและพยายามใช้เหลี่ยมเจอศอกขวาของน้ำเพชรยกนี้ยกที่สี่เป็นยกที่สำคัญครับต่างคนต่างออกมาดูครับ
ศอกของน้ำเพชรครับ โอ้โห วันฉลองนี่ ก็พยายามจนถึงที่สุดแล้วครับดูครับต่อยหมัดเสียบเข่า
พยายามจะออกอาวุธ
ยกนี้นี่พยายามจะ
ทำได้ยกนี้ ต้องบอกว่า
สกรูมาเสียบครับ
เป็นยกที่เหมือนกับ
แต่ว่าน้ำเพชรก็ไล่แขนได้ดีครับโอ้โหยัดเข่าดอกนี้
แทงด้วยศอกขวาดอกนี้ วันฉลองโดน
ราคาทำท่าจะขยับแล้วครับ
เต็ม
เพราะยกนี้นี่วันฉลอง
เริ่มที่จะ
ยังไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่ครับ
ขยับครับน้ำเพชร ไม่ถอยไม่แผ่วอย่างเดียวครับ
แต่ว่ายังมีความพยายามนะครับเดินอัดเดินชนต่อเนื่อง ฝั่งมุมน้ำเงินนะครับทีมงานของวันฉลอง
นั้นเริ่มเชื่อครับ นั่นครับ
ส่วนนี้คือทีมงาน
กองเชียร์ของทางฝั่งน้ำเพชร
มุมน้ำเงินนี่ทีมงานของน้ำเพชรนะครับ
พยายามวางซ้าย
ส่วนมุมมุมแดงทีมงานของวันฉลองครับ
ไปเจอขวาของน้ำเพชรน้ำเพชรแทงด้วยเข่าขวา
เสียบ หัวแข้งซ้ายเด้งตีครับวันฉลองเอาแล้วครับ
ขึ้นเลยครับ
เร่งขึ้นมาอีกแล้วครับ
แตกได้เสียแล้วครับยกนี้
มาเป็นระยะระยะครับ
เบียดเข้าไปหาอีกครับ เจอขวา
แข้งซ้ายของวันฉลองซ้ายอีกทีหนึ่งครับขวาของน้ำเพชร
โอ้เจอซ้าย นี่ครับแลกกันแข้งต่อแข้งหมัดต่อหมัด
รวบเอวครับ พยายามจะคุมเกมเอาไว้ครับ
พยายามลัดล่างตี
กระชากลงไป
โอ้โหดึงไม่ลงเลยครับราคานั้นเริ่มไหลครับช่วงนี้
จังหวะนี้ไม่ชัดเท่าไหร่ เอาละครับก็ยังดูเป็นไปได้หมดครับรูปเกมตอนนี้
ช่วงกลางยกนั้น ขยับไปกว่าประมาณสิบช่วงตัว
ยังถือว่า
เบียดเข้าไปอีก
เสียงเชียร์ยังรอเชียร์วันฉลองครับ สถานการณ์ตอนนี้ยังอยู่น้ำเพชรนะครับ
ฉลองพยายาม จะเดินพยายามจะออกอาวุธแต่
ต่อยหมัดครับโอ้โหหล่นเลยครับโอ้ลุกเร็วครับน้ำเพชร
นี่ครับ อ้าว ครับราคาจากสิบ
แม่จังหวะนี้
ลดลงมาวันฉลอง
วันฉลองมาเป็นพายุครับ
ต่อยแล้วกดลงมาตีพยายามจะตี
โอ้ โหยังดีครับที่ลุกเร็วไม่โดนนับครับ
เอาละครับนี่ครับ ได้เหลี่ยมได้อาการหมัดนี้ครับ
ทางด้านน้ำเพชร
ราคาลดเลยครับ
แล้วก็มาเร่งอีกชุดใหญ่ครับช่วงปลายยก
วันฉลองดูครับแกพอใจแล้วแกเร่งเลยครับ
เอาละครับเสียงเชียร์บรรยากาศตอนนี้นี่
ราคานั้นลดลงมาเรื่อยๆครับโอ
ดังก้ระหึ่มครับวันฉลองเตะซ้าย
ย พยายามวางซ้ายอีก
น้ำเพชรก็พยายามครับ
ทำได้ ทำเลยครับดูครับวางซ้าย
เตะซ้ายเบิ้ลไปสองครับ
พยายามจะต่อยคืนครับ
โอ้โหดูครับ กระโดดเข่าลอยเลยครับโอ้โหกระโจนเข้าทั้งตัวเลยครับทางด้านวันฉลอง
ไปใส่ นี่ครับต้องบอกว่าวินาทีทองความเก๋ากระดูกประสบการณ์ของฉลองช่วยได้ครับ
ช่วงปลายยกแล้วครับ
จากราคาที่ไหลไปถึง
วันฉลองยิ่งชกยิ่งคึกครับเตะซ้าย
กว่าช่วงตัวลดลงมาแล้วครับ
ซ้ายอีกทีหนึ่งครับแลกกับขวาของน้ำเพชรซ้ายยาวของวันฉลองครับ
แล้ววันฉลองเบียดวางซ้าย
โอ้โหดูคู่นี้
หมดยกที่สี่ครับแม่ราคาจากสิบกว่าช่วงตัวครับเหลือสองต่อหนึ่งช่วงตัวครับฝ่ายน้ำเพชรต่อครับ
สถานการณ์นี่ต้องบอกว่าชิงดำครับยกสุดท้าย ยังไม่ห่างครับ
แล้วมาชิงดำ
เอาละครับยกสุดท้าย
สุดท้ายครับยกที่ห้าแล้วดูครับ
ดูครับรูปเกมจะเป็นยังไงครับชิงดำนะครับ ยกนี้
น้ำเพชรพยายามเบียดวางแข้งขวา
วันฉลองก็ เหมือนจะ คุมเกมแล้วครับ
วางแข้งซ้ายของ
ไม่เดินเร่งเกมเหมือนสี่ยกที่ผ่านมาแล้วครับดูครับต่อยละเอียดขึ้นครับยกนี้เตะซ้ายเน้นๆเลยครับ
วันฉลอง นี่ครับวางซ้ายอีกแล้วเกี่ยวแล้วคืนด้วยซ้าย
เป็นเกมชิงจังหวะครับ ใครพลาดนี่มีโอกาสแพ้ได้สูงครับยกนี้
พยายามจะต่อยหมัดครับน้ำเพชร ดูกับความเก่า
อ่าเสียหลักครับจังหวะนี้ของวันฉลอง
เจอเข่าแต่ ไม่โดนครับ
อ่า ไม่โดนอะไรนะครับแต่เสียหลัก
แหมจังหวะที่วันฉลองเสียหลัก
เกือบจะล้มลงไปครับ
น้ำเพชรเบียดเข้ามาเจอซ้ายของวันฉลอง
เตะซ้ายครับวันฉลอง
วันฉลองตั้งรับจับทางแล้วครับอืม
ทีบครับ แข้งขวาของน้ำเพชรซ้ายของวันฉลองครับก็ยังเก็บอาวุธได้ดีทั้งคู่ครับ
แล้วนี่ครับ แข้งขวาของน้ำเพชรนั้นไม่ค่อยเป้า แต่โต้ไปโต้มานี่วันฉลองดูวางแข้งซ้ายได้เปรียบตลอด
ยังไงครับช่วงปลายยก ทางฝ่ายต่างมั่นใจครับเหมือนกับ
อืม
จะคุมเกมแล้วครับตอนนี้วันฉลองยังขยับ
เบียดเข้าไปเจอซ้าย
มีอีกไหมครับ
ลูกมวยเหลี่ยมมวยของ
ปลายยกสุดท้ายเตะซ้ายครับโอ้โหเอียงตามแข้งเลยครับเบิ้ลไปอีกสองครับโอ้โหชุดนี้ของวันฉลองโอ้ราคาข้ามไปวันฉลองแล้วขยับไหลเลยครับ
ฝ่ายแดงนี่ครับซ้ายแล้ว นี่ บอกว่าใส่คะแนนกดคะแนน
แม่โดน
เพลินเลยครับกรรมการแม่
ชุดใหญ่ๆครับสามแข้งติดกันครับของทางด้านวันฉลองศิษย์ซ้อน้อง
หาตัวผู้ชนะอยู่ด้วย ได้ชุดนี้แล้ววันฉลองดูครับตีกลับมาเลย
ทำเอาน้ำเพชรดูโอ้โหยุบไปเลยครับดูครับแม่ปลายยกนี้ต้องมาเดินแล้วพอเดินเนี่ยกลายเป็นเดินไปโดนครับ
ขยับมาเยอะอืม ถ้าเดินมาอย่างนี้ครับวันฉลองนั้นต่อยง่ายเลยครับ
ดูครับวันฉลองคุมเกมได้เลยครับ โอ้เป็นไปได้ครับมวยคู่นี้ เอาละครับสถานการณ์ตอนนี้
น้ำเพชร ทำดีมาตลอดครับมาเสียโอ้โหเสียชุดนั้นชุดเดียวครับยกสุดท้ายในขณะที่ชิงดำหาตัวผู้ชนะอยู่ด้วย
วันฉลองชกง่ายขึ้นแล้วครับ พยายามไล่ต่อยหมัดโอ้โหกลายเป็น มวยแพ้เยอะไปเลยครับเริ่มจะ
เรียบร้อยเลยครับราคาเริ่มขยับไหลเลยครับอยู่กับฝ่ายแดงเลยครับนี่ครับ
ออกทะเลไปแล้วครับทางด้านน้ำเพชร
แม่ การทำมวยของค่ายศิษย์น้องนั้น
โอ้โหดูครับวันฉลองปลายยกคุมได้หมดแล้วครับ
ได้รับการยอมรับจากแฟนมวยเพราะนี่ครับผลงาน
โอ้ได้ชุดช่วงต้นยกห้าชุดเดียวไปเลยครับราคา
ต่อยให้นั้นไม่มีวัน ไม่มี ช็อตไม่มีแผ่วให้แฟนมวยได้เห็น
เวลาที่เหลือก็รอเสียงระฆังดังแล้วครับไม่น่ามีปัญหาครับ
และต่อยได้ลุ้นตลอดไม่ว่าจะเป็นต่อขนาดไหนครับอืมและตั้งรับจับทางดีครับ
โอ้โหดูครับ
เก๋าก็ดีกรรมการประคองเกมไว้ได้ครับ
ซ้ายอันธพาลครับจากที่ยกสองนี่โดนหมัด เมาไปเมามาแทบเอาตัวไม่รอดครับ
ต่อเดิมครับ
ถึงตอนนี้นี่
วันนี้มาพระสีเสื้อของค่าย
สถานการณ์ได้เปรียบเยอะเลยครับโอ้โหดูครับแข้งซ้าย
น้อง ซ้ายดูครับโอ้โหวางซ้ายแต่ละดอกแต่ละทีนี่
คุมเกมได้หมด นะครับ อ่าจังหวะนี้เสียหลักล้มแต่ไม่มีอะไรครับ
เจอเกี่ยวตัดล่าง ไม่มีปัญหาครับราคานั้นไหลแล้ว
รอเสียงระฆังดังครับตอนนี้ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่อง YouTube
ถือว่าได้น้อย ชนะน้อยเป็นชนะเยอะครับวันฉลอง
หนุ่ยไดโน Channel นะครับมีคู่มวยมันๆในอดีต
ซอน้อง
มาให้ชมกันแบบนี้เป็นประจำครับทุกๆวันนะครับฝากติดตามฝากกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยครับ
เบียดเบียดครับน้ำเพชร ต้องบอกว่าคู่นี้ต่อยกันสองครั้งสนุกดูเดือดทั้งสองครั้งครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไม่น่ามีปัญหาแล้วครับในเวทีนี้สารภาพกันไปหมดแล้วครับบรรดา
จะมีภาคที่สามนะครับจับตาดูดีๆโอ้ยน้ำเพชรพยายามจะต่อย
เซียนมวยบนเวที แล้วก็หมดยกสุดท้ายครับโอ้โหสุดๆครับ
ดีใจเลยครับกอดสวมกอดกับ
นี่ครับเข้าไปกอดลูกพี่กรรมการชูมือให้วันฉลองครับ
เนชั่นสปอร์ต เป็นวันฉลองซิตี้สปอร์ต
เอาชนะน้ำเพชรสอธารทิพย์
หรือว่าวันฉลองศิษย์ซ้อน้องครับ
คว้าเดิมพันสี่แสนบาทไปครอง
เป็นฝ่ายชนะคะแนนน้ำเพชรสอทานทิพย์ย้ำแค้นลงมาอีกครั้งครับ ส่วนผลการแข่งขันมวยไทยประจำวันเสาร์ที่ยี่สิบ